สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ พี่น้องจ๋า มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรวัดใจ3นอยนะคะ ก็สำหรับวันที่7นะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ มาแต่ตัววิ่งจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นมา1ตัวนะคะ ตัวเด่นมา5มานะคะ พี่น้องจ๋า4ไม่มาสักแอะเลยนะคะ มา5ดันเจาะไม่แตกอีกพี่น้องจ๋า75เนาะดันเจาะไม่แตกอีกจะเข้าสักตัวหนึ่งก็ ดันเจาะกระโดดไป59 56และกระโดดไปถึง59พี่น้อง ก็ในรอบปกตินะคะ ถ้าพี่น้องสายวิ่งสายรูดน่าจะโออยู่นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับ28 13 68 09 09ไปรอบสูตรเม็ดเดียวนะคะ ส่วน21นะคะ มาตัวนี้เลยนะคะ พี่น้องจ๋าตัววิ่งเนาะ ถ้าสายวิ่งสายรูดน่าจะโอเคอยู่นะคะสำหรับ1กับ2นะคะ ตัววิ่งเนาะไม่น่าเอามาเป็นตัว วิ่งเลยนะคะ น่าจะไปเป็นตัวเด่นเนาะ ถ้าไปเป็นตัวเด่นเข้า13นะคะ เข้า28นะคะ เข้า21เลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ไปตามต่อกันนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มีคำเตือนด้วยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก็เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ชมอย่างมีสตินะคะ ชมด้วยความบันเทิงนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตัวเลขนะคะ ตามกำลังรายวันนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะมา 100% เนาะ ก็ไปทำไปตามกำลังรายวันเนาะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ก็เข้ามากกว่าหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่8นะคะ เดือน4นะคะ ปี64เนาะ เจ้าเก่าเหมือนเดิมนะคะแอดเพียรชาแนลเหมือนเดิมนะคะ ก็สลับหมุนเวียนกันไปนะคะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แนวทาง ฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ จะมาหรือไม่มานะคะ อยู่ที่สูตรนี้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า อยู่ที่สูตรนี้เลยนะคะ สำหรับสูตรวัดใจก็จะให้ตัวเด่นไป2นะคะตัววิ่งไป2นะคะแล้วแต่พี่น้องจะเลือกพิจารณาเลยนะคะจะเอาตัวเด่นก็ได้ตัววิ่งก็ได้นะคะ เด่นนะคะเด่น2และเด่น5นะคะ วิ่ง7กับ0นะคะ คู่เจาะ2นะคะ20นะคะ21นะคะ22นะคะ25นะคะ แล้วก็27เนาะ ส่วนคู่5นะคะยังชอบ5อยู่เนาะ ดีไม่ดีจะมาอีกนะคะพรุ่งนี้50นะคะ51 56นะคะพี่น้อง57จะมาอีกไหมเนาะวัดใจดูนะคะพี่น้องจ๋า57เนาะ59นะคะ ภาคใต้เขาว่า ไม่มีหัวนากั้นนะคะพี่น้องจ๋า เมื่อวานมาวันนี้ก็อาจจะมาอีกก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า ภาษาใต้วันละคำนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เจาะไปตามกำลังรายวันนะคะอาจมีเข้าและมีหลุดเนาะ ชอบนะคะ20พี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ57นะคะ51นะคะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะโชคดีรวยๆปังๆเฮงๆทุกๆวันนะคะคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ